ครับสวัสดีครับผมอาจารย์สุวิทย์ ชูจินดาครับวันนี้ก็มาพบกับอีกหนึ่ง อี พี กับช่วยช่างชี้แนะ โดย BlueScope วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับหลังคาลอนสเปนอีกครั้งหนึ่งเพราะหลายๆคนคอมเมนต์เข้ามาว่าถ้ามุงลอนสเปนบางทีหาครอบนี้ยากจริงๆแล้วไม่ต้องไปตามหาเลยครอบที่ร้านเขาพับให้เราก็เอามาติดตั้งได้เหมือนกันขออย่างเดียวเรารู้วิธีการใส่มันวิธีการตัดมันงานก็จะออกมาสวยงามเหมือนกันเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะสาธิตว่าจะติดตั้งยังไงนะครับ เทคนิคการติดตั้งครอบที่ทางร้านพับมาให้สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยตัวแผ่นปิดรอยต่อหรือครอบแห้งประโยชน์ของมันคือช่วยปิดรอยต่อปิดรั่วหรือกันสัตว์ต่างๆที่จะเข้าไปใต้ครอบหลังคาเราต้องติดทุกสันตะเข้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ครอบที่เราสั่งทางร้านพับมาหน้านี้ขึ้นอยู่ที่กับเราเอาหน้ากว้างเท่าไหร่เวลามาติดตั้งเราหาองศาได้เสร็จส่วนตรงนี้เราจะตัดว้าว หรือไม่ตัดได้หมดของผมนี่เลือกตัดเพราะว่าผมต้องการลดช่องเปิด ตรงท้องลอนให้มีช่องเปิดน้อยที่สุดจะช่วยป้องกันละอองฝนลมสัตว์ได้อีกทางหนึ่งส่วนหัวนี้แนะนำนะครับเราหาองศาเสร็จสังเกตไหมครับว่าหัวไม่แตกแม้แต่มิลเดียวเลยแล้วก็เส้นที่ผมตัดลงมามันจะได้ดิ่งมาแนวเดียวกับสันของหลังคา มองจากมุมไกลมันจะมีความสวยงามตรงนี้คือจุดสำคัญมากนะครับส่วนตรงนี้นี่เรายึดไว้ก่อนนะครับจริงๆแล้วเราต้องหาแนวแล้วก็ยิงรีเวทห่างกันสักสี่เซนสี่เซนสี่เซนนี้นะครับเพื่อเก็บช่องเปิดแต่ถ้าใครกังวลว่ากลัวว่าฝนจะสาด หรือน้ำจะซึมเข้าไปได้ก็หยาซิลิโคนก่อนก็ได้บางๆนะครับแล้วก็กดไว้แล้วก็ยิงอย่างนี้ก็ก็ไม่ว่ากันโอเคเดี๋ยวผมจะให้พวกเราดูครอบข้างบนอีกทีหนึ่งว่าผมติดตั้งครอบข้างบนยังไงจริงๆแล้ว ครอบจั่วกับครอบสันตะเข้ก็หน้าเท่ากันก็ไม่ผิดนะครับมากกว่านิดหน่อยก็ได้นี่นี่เวลาผมติดตั้งเห็นไหมครับมันตัดมาตรงนี่ผมก็ต้องหามุมมุมสันตะเข้ใหม่นะครับโดยผมยึดกดนี้ไว้ให้สนิทหัวเนี่ยมันจะต้อง แนบสนิทนะครับไม่ลอยอยู่อย่างนี้นะครับถ้าลอยอย่างนี้เนี่ย เราก็ต้องไปเปลืองพวกวัสดุยารอยต่อหรือเก็บรอยรั่วอีกนะครับต้องกดไม้สุดอย่างนี้เห็นไหมหลังจากนั้นเราก็ หา แนวสันตะเข้อาจจะตีเต้าหรือใช้เลเซอร์หรืออาจจะเอาเหล็กมาทาบนะครับให้ มันได้แนวเดียวกันทั้งสองฝั่งหลังจากนั้นเราตัดมันก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ทั้งด้านหน้าด้านข้างมันจะเข้ารูปไปหมดเลยพวกเราดูถามว่าโอกาสฝนรั่วน้ำเข้าได้ไหมยากมากตรงนี้เราก็ ตัดเข้าโค้งตามหลังลอนได้เลย หลังจากนั้นเราก็หาแนวยิงรีเวทหรือสกรูก็ได้จบครับสำหรับการติดตั้งครอบพิเศษหรือครอบที่ทางโรงงานพับมาให้ หากพวกเรามีคำถามตรงไหนนะครับ หรืออยากจะให้ผมช่วยเติมตรงไหนนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามา แล้วก็หากถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ